อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยามได้ดีนะครับสี่ข้อนี้ถ้าทำแล้วรับรองชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอนนะครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับผมพบกันอีกแล้วผมกับเด็กวานซืนนะครับเด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม หลังจากที่ไม่เจอกันมาหลายวันนะครับผม อี พี นี้กับผมจะพามาชมเหรียญของหลวงปู่พระครูบุรพาภิวัฒน์นะครับผมขออนุญาตนะครับเพื่อนๆครับนะครับ สำหรับเหรียญของหลวงปู่พระครูบุรพาภิวัฒน์นะครับผมมีหลายรุ่นนะครับและตัวกับผมเองก็เคยได้ใช้นะครับเกิดประสบการณ์มากมายช่วยเหลือชีวิตกับผมไว้หลายครั้งต่อหลายครานะครับผมก็เหมือนเหมือนเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับคนหนึ่งนะครับผม นะครับ พระครูบุรพาภิวัฒน์นะครับหรือว่าหลวงปู่สุขนะครับยโสธโรนะครับเกิดวันที่สิบพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับ วันพุธขึ้นเก้าค่ำเดือนหกปีมะโรงเวลาจวนจะสว่างณบ้านหนองบัวอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อจันทร์คุณแม่ศรีบัวแก้ว บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดสงยางบ้านขุมเงินนะครับโดยมีพระอาจารย์สุตาบรรพชาให้นะครับผม ในวันที่หกมิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาวัด บุรพาหนองบัวครับโดยมีหลวงปู่โสพระหรือว่าพระครูธรรมโสภิตวัดราศีสไลนะครับ บ้านฟ้าเลื่อมตำบลหน่อมอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับผม วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดราศีสไลนะครับบ้านฟ้าเลื่อมนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โสนะครับเป็นเวลาสี่ปี และได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดบุรพาหนองบัวอีกครั้งในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ได้เดินทางไปศึกษานักธรรมและบาลีที่วัดไผ่ใหญ่จังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งเป็นสำนักเรียนเนี่ยที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณนะครับผมที่วัดไผ่ใหญ่นี่นะครับผมอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลนะครับผม เรียนอยู่ห้าปีนะครับสอบไล่นักธรรมโทได้ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับหลังจาก ได้เล่าเรียนจนแตกฉานแล้วจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบุรพาหนองบัวในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดท่านนะครับจนกระทั่งมรณภาพนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับสิริอายุได้ แปดสิบเก้าปีนะครับพรรษาที่หกสิบเก้านะครับผม มาดูเหรียญของท่านกันนะครับผมนะครับ นะครับปึ๊บ ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นฉลองศาลาการประเรียนวัดสิริชัยมงคลนะครับตำบลหนองบัวนะเฮ้ยตำบลขี้เหล็กนะครับ หรือว่า บ้านหนองตาหงนะครับอ่านะครับ ดูเหรียญท่านครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับผม นะครับ ชัดเจนครับเพิ่งได้มาช่วงสงกรานต์ครับดีใจมากครับ เป็นรูปท่านครับครึ่งองค์แล้วก็ข้างใต้เขียนว่าพระครูนะครับบุรพาภิวัฒน์นะครับ อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ครับด้านหน้าแบบนี้กระไหลทองนะครับสวยงามมากครับอย่างนี้นะครับ ภาพสมบูรณ์นะครับผม ขอบใจน้องมากครับที่อยู่ทางชลบุรีนะครับ ส่งมาให้นะครับ ครับผมเป็นคนที่ศรัทธาและนับถือหลวงปู่ท่านมากนะครับ จะศึกษาเก็บสะสมเหรียญท่าน ไว้เก็บจะทุกรุ่นนะครับ จีวรคมกริบนะครับ เป็นพระศกเส้นหน้าผากเป็นเกศาท่านชัดเจนนะครับผมนะครับ ด้านหน้านะครับ นะครับดูด้านหลังกันนะครับ หูห่วงเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเพื่อนครับ กระไหลทองกำลังลอกนะครับกำลังจืดจางไปตามกาลเวลานะครับผมอ่าครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับผมแบบนี้นะครับ รอยต่อคลายยันนะครับผมเส้นไก่กันชัดเจนสวยงามนะครับ ข้างใต้เขียนว่านะครับ ในงานฉลอง ศาลาการประเรียนนะครับ วัด สิริชัยมงคลนะครับตำบลขี้เหล็กอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ดูเส้นเส้นเส้นแสวิ่งนะครับ ตามขอบเหรียญนะครับ สวยงามมากนะครับผม แบบนี้นะครับผมเหรียญต้องกระไหลต้องได้นะคือสีกระไหลต้องได้นะครับความเก่าต้องได้นะครับ นะครับ ผ่านการเวลาดูนะครับเส้นเส้นเส้นแสวิ่งตามพื้นเหรียญนะครับ เหรียญแท้ชัดเจนดูได้นะครับนะครับ สำหรับพุทธคุณนะครับของท่านไม่ต้องห่วงนะครับผมสำหรับเหรียญของหลวงปู่แต่ละเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีครับมีครบนะครับผมกับผมเคยเจอกับตัวมาแล้วนะครับ ช่วงที่เปิดร้านขายของเปิดร้านขายอะไรรุ่นขายดีมากนะครับผม นะครับ เหรียญของหลวงปู่นะครับแต่ละรุ่นนะครับมีเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอันตรายนะครับรักษาโรคนะครับ คนที่แขวนก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับผมสร้างขึ้นปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบสามนะครับออกที่วัด สิริชัยมงคลนะครับหรือว่าวัดหนองตาโฮมนะครับบ้านหนองตาโฮมนะครับผมซึ่งอยู่ติดกับ ตำบลขี้เหล็กนะครับผมตำบลขี้เหล็กก็อยู่ติดกันกับตำบลหนองบัวนะครับซึ่งเป็น วันเกิดท่านหรือว่าวัดบุรพานะครับที่ท่านจำพรรษาอยู่นะครับผม อ่านะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้นะครับ พอมีความรู้พอมีสาระนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่เด็กวานซืนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาชมนะครับเด็กวานซืนจะมาหาเหรียญอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ